โอ้ผมว่าถ้ารายได้อย่างนี้นะ ปีหนึ่งประมาณ500,000จ่ายประมาณแค่แสนเดียวเอง หรือแสนกว่าๆหน่อยๆเนี่ยผมถือว่าคือไม่ได้ตรงนี้อย่างเดียว วิถีชีวิตที่เขามีอยู่ผมถือว่าสุดยอด ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมมาอยู่ใกล้ๆทะเลน้อยพัทลุง มาเจอคนขายมะพร้าว ลุงกินมะพร้าวเพราะมะพร้าวเนี่ยนะลุงกินน้ำมัน เห็นเขาบอกว่ากินน้ำมะพร้าวเนี่ยนะมันจะแข็งแรง เข้าใจไหมนี่เอามันแข็งแรง นะเราก็เลยกินตลอดเลย
โกกไหมอ่ะ
ที่ฮะ
โกกไหมอ่ะโกกไหมอ่ะโกกไหมอ่ะ โกกไหมอ่ะ
แปลว่าอะไรอ๋อหกไหม ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะลุงนะแข็งแรงลุง62แล้ว62แล้วก็เลยมาเห็นเขาปลูกไม้ไผ่ใช้ไม้ไผ่ก็เลยมาขอเรียนรู้กับเขาหน่อย ทีนี้น้องอยู่ตรงนี้เรียกอะไรแน่ใกล้ๆทะเลบ้านอะไรเนี่ยตรงนี้
บ้านท่าสำเภาใต้
ฮะ
บ้านท่าสำเภาใต้
สำเภาใต้ หมู่อะไร
หมู่สี่
หมู่สี่ตำบล
ตำบลชัยบุรีอำเภอเมืองจังหวัดพัทลุง
จ้าน้องชื่ออะไร
เอาชื่อจริงว่าชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรก็ได้
ชื่ออ้อย
ชื่ออ้อยนะมีอะไรขายตอนนี้ที่มีขายผักอะไร
แล้วมีแตงกวาแล้วก็
มีแตงกวา
แตงกวา
มะพร้าว
มะพร้าว
มะพร้าวมีแตงกวาแล้วมีอะไรอีก
มีอ้อย
มีอ้อยด้วยเหรอ
ใช่อ้อยจะอยู่อ้อย
อ้อยเป็นน้ำหรือเป็นอ้อยแบบไหน
เป็นลำต้นเอามาคั้นน้ำ
อ๋อเลย
ใช่มันจะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง
อ๋อ เหรออ้าวเบอร์โทรของน้อง
ใช่ 081 609 0368
เอามาอีกทีดิ
081 609 0368
เข้าใจไหมหนู
เข้าใจ
เข้าใจนะอ้าวคนนี้เป็นอะไรกันพี่น้องกันหรืออย่างไร
พี่น้อง
พี่น้องกันหนูเปิดหน้าก่อนให้เห็นหน้าก่อนว่าหน้าเป็นแบบไหนอ่ะ
พี่น้อง
พี่น้องเอาหนูก็ทำอาชีพอะไรชื่ออะไร
เหมือนกันนะเกษตรกรเหมือนกัน
ทั้งคู่เลยหนูชื่ออะไรเมื่อกี้
ใช่ ชื่อเอน
คุณ ฮะ
ชื่อเอน
เอ็น
เอ็นแนะนำหน่อย อันนี้การปลูกที่นี่นี่คือ
ใจบุรีก็ได้
ไผ่ที่ซื้อมา
ใจบุรีก็ได้
ฮะ
ใจบุรีก็ได้
ชัยบุรีก็ได้อันนี้ที่ซื้อมาไม้ไผ่ที่มาส่งเราแหล่งจากไหน
เรียกแรง อันนี้ แรงใช่ไหม
ทุ่งสง
มาจากทุ่งสงเหรออันนี้คือไผ่ผากแล้วเขามาส่งนี่ยาวขนาดไหน
3 เมตร
ไผ่ผากยาว3 เมตรมาส่งถึงที่กี่บาท
10 บาท
ส่งถึงที่10 บาทไผ่ผากใช้งานได้1 ปีแล้วอย่างน้องเนี่ยใช้ครั้งหนึ่งเขามาส่งนี่หนึ่งคันรถกี่ลำ
ประมาณ 1,000
1,000 ลำน้องใช้หมดเลยหรือว่าแบ่งกันหลายเจ้า
ไม่ ก็ประมาณสองเจ้า มันมีบางเหมือนตัวหน่วยใช้ประมาณ700-800
โอ
ใช่
้
แล้วที่เหลือเราก็วางไว้เอาไว้เวลา
แล้ว มันผุ
อันไหนมันผุใช่
ก็เปลี่ยน
อ่า
นี่ไผ่ผากนะโอ้นี่เวลานี้อาจจะแนะนำกันนี่ฟังเรื่องไผ่แล้วทีนี้น้องมาแนะนำอันนี้เป็นแตงอะไรนี่
อันนี้เป็นแตงกวา
แตงกวาเหรอ
ใช่นี่แตงกวาไม่ใช่แตงร้านนะแตงร้านมันจะมีเป็นอีกแบบหนึ่ง
เราเคยรู้ว่าสมัยโบราณคือแตงที่เรื่อยๆไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้
อ่า ไม่เออแต่ก่อนเป็นแบบนั้นอ่าใช่
ไม่ใช่
เดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว
เปลี่ยน
ใช่
แล้วขึ้นอย่างนี้แล้ว
ใช่
โอ้มันก็ต้องทำงานละเอียดแต่ที
ใช่
อ่านั่น
ก้น
เนี่ย
ก็ต้องผูกมัน
เนี่ย
ต้องเอา
ด้วยเชือก
อ๋อต้องละเอียดอย่างนี้นะ
อืม ใช่เหมือน
อย่างนี้ที่บอกว่าไร่หนึ่งประมาณ 1,300 กิโลขึ้นไปใช่ไหมต่อไร่
ใช่
ต่อไร่แล้วก็ต่อหนึ่งครอบหนึ่งอายุมัน
อ่า
หนึ่งอายุมันแต่ว่าปีหนึ่งทำได้3อายุทำได้3 ช่วง
สามครั้งสามช่วง
ลุงพยายามจะเรียนรู้อันนี้เขามีพันธุ์ไหมเนี่ยใช้พันธุ์อะไรอะไรยังไงมีไหม
อันนี้เป็นแม็
แตงกวาอะไร
กกรีน
ฮะ
แม็กกรีน แม็กกรีน
แม็กกรีน
ตีนงอน
เข้าใจแล้วแม็กกรีนแพงไหมเวลาหนูซื้อเนี่ยเป็นกระป๋องเป็นอะไรยังไง
กระป๋อง500ครึ่ง500 กิโลกรัมอ่ะ
500 กิโลกรัมหนึ่ง
จะตกประมาณ700กระป๋องหนึ่ง700 บาท
700 บาทแล้วเราดึงไร่ใช้กี่กระป๋อง
เห็นไรเหรอ
หรือว่าไม่ถึงครึ่งกระป๋อง
ไม่ตรงกระป๋อง
แสดงว่าค่าพันสองกระป๋องก็คือ 1,000 บาท ใช่ไหมอ่ะ
ใช่
แล้วไอเนี้ยใช้หนึ่งไร่700 ลำเหรอเมื่อกี้ฟังอ่ะ
ไม่700-800ประมาณนั้น
ก็จะได้จำด้วยลุงจะจำด้วย700-800 ลำลำละ10 บาทก็ค่าไผ่นี่ก็7-8,000 บาทแล้วนะแต่ปีหนึ่งดำได้3 รอบ นะอ้าวไอ้นี่คือแตงที่เราอยากดูหน่อยที่เขาเก็บแบบไหนอ่ะพาไปดูหน่อย
เก็บแบบไหนเหรอ
อ่ะไปน้องพากันไป
อันนี้เก็บแล้วนะตอนเช้า
เก็บทุกวันวันหนึ่งวันนี้บอกว่าเท่าไหร่200 โลเหรอ
ใช่ 200 โล
200 โลต่อวันนะเวลาเราจะไซส์ที่เราเก็บเราเก็บแบบไหนจ๊ะ
เก็บแบบนี้
นี่ไง
นี่ให้ดูโอ้โน
โน่นเนี่ยค่ะ
มาดูด้วยน้องมาดูหน่อย
ใช้ขนาดนี้
นี่คืออ๋อเขาเอาไปทำอะไร
ไซส์ขนาดนี้ เนี่ย นี่เหรอ
เอาไปกินนะเข้าใจแต่ว่าไปทำอะไรเช่นเอาไปทำส้มตำได้ไหมอะไรด้วยไหม
ได้เอาไป
ได้
โน
หนอคืออะไร
ก็ผักโนเวลาเรามีขนมจีนเออนั่นแหละ
อ๋อผักหนอ คนใต้พูดไม่ชัด ต้องให้คนกลางเรียกเขาเรียกผักหนอ สอนคนใต้พูดใต้ซะหน่อยนึง
อะไร
คนใต้เรียกไม่ชัดนะเขาเรียกผักหนอ
ก็เรียกแล้วก็เรียกอะไรผักโนใช่ไหม
ผักหนอ
เออ
หนอสระอสระอผักหนอ
เออบ้านเรา
หรือเราเรียกไม่ถูกก็ไม่รู้แล้วนะอ้าว
บ้านเราก็เรียกผักโนผักโน
เหรอบ้านเขาเรียกอย่างนั้นแหละถูกแล้วล่ะเราไปสอนคนใต้พูดใต้อ้าวโอเคนี่คือลักษณะของแตงอย่างนี้นะรายได้ดีไหมเนี่ยถ้าเทียบกันแล้วเนี่ย
เออ ดี
เหรอเอาอย่างนี้หนึ่งไร่ก่อน1 ปีนะน้องทำสามรอบเนี่ย ไร่หนึ่งเนี่ยเราได้เท่าไหร่
ต่อครั้งใช่ไหม
สามทั้งปีเลยต่อครั้งก็ได้ทั้งครั้งก็ได้
อ๋อทั้งปีเลย ครั้งหนึ่งเหรอ
ไร่หนึ่งได้เหลือแล้วเท่าไหร่
มาเอามันแบบนี้ไง
อ่ะ
แล้วแต่ราคา
ราคาขึ้นลงไม่แน่ แต่เราเอากลางๆ
ใช่ กลางๆเหรอสัก7 5-6 หมื่นพอ
5-6 หมื่นที่ได้หักรายจ่ายหรือยังที่ว่าเนี่ย ยังไม่หัก
อืม
หักแล้วเหลือสักครึ่งหนึ่งได้ไหมอะ
ได้
ได้
ได้ครึ่งเหลือคือจ่ายครึ่งเหลือครึ่ง
ต้นเดี๋ยวนะเหมือนครั้งแรก
อ่ะ
เราลงทุนไปประมาณ4-5 หมื่นก่อนใช่ไหม
อ่ะ
โอเค บางทีเราก็ถอนทุนขึ้นแล้ว
ครั้งเดียวเนี่ยนะ
ใช่
โอ้ก็ดีดิ
ที่เหลือมันก็
ก็กำไร
ใช่
สรุปแล้วหักลบกบหนี้เสร็จแล้วทำบัญชีไหมเนี่ยทำเกษตรมีบัญชีไหม
ไม่มี
นั่นน้องคนนี้ทำบัญชีไหม
ทำมั่งไม่ทำมั่งแล้วแต่
แนะนำก่อนนะลุงแนะนำต้องมีบัญชี
อ่า
ใช่
ต้องไปเพิ่มนะอันนี้เราแนะนำกันนะแต่ว่ายังไงก็อยู่ที่น้องนั่นแหละจะทำหรือไม่ทำแต่เราจะรู้ต้นทุนอาชีพนี้ทำมานานหรือยัง อันนี้น้องชื่อเล่นอีกทีเมื่อกี้ฟังแล้วยังจำชื่อเล่นไม่ได้
โอ้
อ้อย
ชื่อเล่น
อ้อย
อ้อย
แอน
แอน
แอนโอ้เป็นพี่เป็นน้องกันเขาบอกว่าหลังจากปลูกไปประมาณ1 เดือนเริ่มเก็บได้ถูกต้องไหม
อ่าใช่ใช่
ลุงพยายามจะจำ1 เดือนเริ่มเก็บได้
เริ่ม สมมติว่าหนึ่งไร่ใช่ไหม
อ่ะ อ่ะ
วันหนึ่งจะได้ประมาณ1 ตันกว่า ไม่ใช่1 เดือนได้1 ตันนะต่อวัน
วันละ
ต่อใช่วัน
ว้าวได้ดีนี่
บาง บางครั้งนะบางครั้งแต่ว่า
วันละเป็นหมื่นเลยเนี่ย
หมายถึงสมมติว่าครั้งแรก
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะ
เราจะเตรียมดินเป็นอย่างนี้ก่อนใช่ไหม
อ่ะ
แตงมันจะขึ้นดี
อ่ะ
ไม่ผมคนนายตันว่า
เออเออ
ช่วงไรเหรอ
เออเออเอาเถียงกันก่อนเถียงกันก่อน
ไอ้นี่
เออเออ
ช่วงไรอันได้ตันหกจริงเลยนะ
เออ
รายได้ดี
ไม่ก็คำนวณอยากเป็นตัน
และนี่น้ำท่านี้เอามาจากไหนเนี่ยน้ำก่อนดูเรื่องน้ำ
น้ำอันนี้เจาะบาดาล
นะ
บาดาลเหรอ
ใช่
บาดาลลึกขนาดไหนอยู่บ่อตรงไหน
นู่นฝั่งโน้น
โน่นบ่ออยู่ตรงโน้น
เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนึง
ที่เกาะไผ่
ไม่เราอยากให้โฟกัสว่าอาชีพนี้ ยังไปได้อีกไกลไหม
อีกไกล
อีกไกล
นะมันยังไงคนไม่เลิกกินแตง
ใช่
แล้วไผ่นี่เลิกซื้อไหม
ไม่เลือกซื้อเลย
นี่เราได้อาชีพนี้ ไม่มีคนเลิกซื้อไผ่นะแต่สำคัญไผ่นี่ไม่เอาแถวนี้เองไผ่ผาก นะไผ่ผากไผ่ป่าในป่า10 บาทแต่ว่าไปเอาแหล่งไหนอีกทีนึงเมื่อกี้ฟังอยากให้จำแหล่งไหนที่แหล่งมา
ทุ่งสง
ทุ่งสง
ทุ่งสงมาจากทุ่งสงอ๋อซื้อกันนี่มากี่ปีแล้วเนี่ย
ต้อง4-5 ปีแล้ว
เหรอโอเคแต่ว่าใช้1 ปีก็ต้องเปลี่ยนทีหนึ่งปีเปลี่ยนทีหนึ่ง อาชีพนี้นะทำอันนี้เป็นหลักแล้วมีอาชีพอื่นด้วยเมื่อกี้เดี๋ยวเผื่อไม่ได้
ปลูกปาล์ม
บันทึก
เป็นปาล์มแล้วก็มีค้าขาย
ค้าขายอะไรบ้าง
ก็
ขายน้ำอ้อย
ขายน้ำอ้อยขายผลไม้
โอ้โหดีจังเลยแสดงว่าขยันมากเลยขยันมากอย่างนี้เนี่ยนี่นะอ้อยกับแอน
ผลไม้ดองอะไรแบบนั้น
อ้อยนี่นะ สองคนสามีภรรยาทำนี่ปีหนึ่งเก็บเงินได้ยังไม่หักก่อนยังไม่เหลือก่อนถึง 2-3 ล้านไหม
ไม่ถึง
ฮะ
ไม่ถึงไม่ถึง
3 ล้านไม่ได้ต้องมี1 ล้านต้องได้
ไม่ถึง
ใกล้เคียงใกล้
ใกล้เคียง
เห็นไหมเก่งมากเลยแล้วเราต้องจ่ายเราใช้ชีวิตประจำวันเราจ่ายสัก100,000ได้ไหมได้500,000จ่าย100,000ได้ไหม
ไม่ครึ่งเป็นคนละครึ่งเลยครึ่งต่อครึ่งใช่
เลอ ใช้จ่ายของเรานะ
อืม
ส่วนใหญ่เป็นจ่ายเรื่องอะไรที่เราจ่ายทุกวันนี้
ก็
ข้าวซื้อไหม
ก้าวเรือ
ข้าวซื้อ
กับก้าวเรือ
กับข้าวซื้อ แล้วอย่างอื่นล่ะ
ก็เด็กโรงเรียนน่ะเออ
หมูไก่ซื้อ
โรงเรียนนักเรียน
ใช่
นี่นักเรียนนี่ก็ยังจ่ายอยู่
ยังใจอยู่
ลูกไม่ได้มาช่วยทำสวน
ไม่
เอาต้องถามตรงๆเลยลูกโตแล้วที่จะมาทำต่อเนื่องมีไหมอย่างแอนนี่ลูกยังเล็กอยู่นี่นะเห็นอยู่
อืม
ใช่
แต่ว่ากำลังมองว่าเด็กๆหรือว่าใครเขาอยากจะมารับอาชีพนี้ต่อไหมอ่ะ
ไม่
ไม่
ไม่เอาแล้วเหรอลูกๆไม่เอาอ่ะ
ไม่เอา ไม่เอาไอ้นั่นไอ้ขอรับราชการไปแล้ว
อ๋อเหรอโอ้ดีอย่างนั้นนะรับราชการถามนิดหนึ่งเป็นครูเป็นตำรวจเป็นหมอ
เป็นอบต
เป็นอบต.ก็เป็นงานมั่นคงนะเขาไม่เอาอย่างนี้แล้วแล้วสามีนี่ ทำงานด้วยกันมีความสุขดีไหม ฮะ
ดี
อยู่ในโอวาทไหม
อยู่
<laughs> ดีมีความสุขเพราะว่าสามีอยู่ในโอวาท
สามีไปแล้ว
ดี สามีอายแล้วบอกโอ้โหความสุขแล้วดูแล้วมีความสุขดีอะนี่ไร่กันมีกันคนละเยอะไหม ของหนูอ้อยมีกี่ไร่ของหนูอีก
ที่ได้เหรอบอกไม่ถูกมันมี
จะโนดกัน
ประมาณ
500 ไร่
10-20ได้เอง
เลยแต่ก็ถือว่า
ได้แต่ว่าทุกอย่าง
10-20 ไร่เนี่ยไอ้กระซิบหน่อยแถบนี้โดยประมาณเขาขายกันเนี่ยซื้อกันเนี่ยอยู่อย่างเงี้ยแน่ๆสวน
อืม
ปาล์มสวนอะไรเขาขายกันเท่าไหร่ส่วนใหญ่แถวนี้
แสน 200,000 250,000
250,000
เนี่ยนะ
ใช่
เป็นที่โฉนดหรือที่สปก.หรืออะไร
โฉนดโฉนด
โฉนด
แสดงว่าถ้าเกิดเราจะซื้อขายมันก็ง่ายมันอยู่ที่เรา
อืม
ใช่
แต่ว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยขายกันหรอก
อืม
นะนอกจากว่าบางคนอยากพับเก็บเหนื่อยแล้วอะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไป
อ่า
<laughs> นี่นะ ดูนี่โอ้โหแล้วนู่นสวนพร้าวของใครล่ะ
อันนั้นของอีกสวนหนึ่งอีกเจ้าหนึ่ง
ของหนูพร้าวที่หนูจะมีขายหรือไม่มีแล้วอ่ะ
มีแต่ว่าอยู่อีกฝั่งหนึ่งไปไม่ได้ไกล
โอ้ ไปนะ
ใช่
เราเริ่มต้นมายังไง
เริ่มมีคนปลูกเราเห็นว่ารายได้ก็ดี
เราก็เลยปลูกตาม
เราก็เลยปลูกตาม
โอ้ผมว่าถ้ารายได้อย่างนี้นะปีหนึ่งประมาณ500,000จ่ายประมาณแค่100,000เดียวเองหรือแสนกว่าๆหน่อยๆเนี่ยผมถือว่าคือไม่ได้ตรงนี้อย่างเดียววิถีชีวิตที่เขามีอยู่ผมถือว่าสุดยอด
อ่า
เนี่ยเอาความขยันไปที่ตั้งเลย
ถ้าไม่ขยันทำไม่ได้อาชีพนี้
เออขยันไหมแล้ว
เหมือนแปลงนู้น2 ไร่ตัวนี้
เดี๋ยวนะ อ่ะฟัง
หนึ่งเรามีแตงกวา
อ่ะ
ในสวนเดียวในเนื้อที่2 ไร่ใช่ไหม
อ่ะ
หนึ่งเรามีแตงกวา
อ่ะ
สองเรามีมะเขือ
มะเขือด้วย
ใช่แล้วก็มีสละ
มีมะเขือจะไปดูไหม
อินโดอยู่ในประมาณ2
ไป
ไร่
ทำไมไม่ปลูกไผ่เองมันไม่มีที่หรือว่ามันไม่เหมาะหรือไม่เป็น
ไม่ มันไม่มี มันที่มัน
มันจะเปลืองที่
ใช่ใช่มันจะเปลืองที่
ไม่
มันจะเปลืองที่
คือ เรามันไง เราจะวางไว้หมดแล้วว่าตรงนั้น
เปลือง
ทำอะไรตรงนี้ทำอะไรอ๋อมันเต็มมันเต็ม
มันเต็มหมดแล้วใช่ไหมตอน เนื้อที่มันเต็มหมดแล้ว
ซื้อเขาดีกว่า
ไม่ต้องไปฟันให้มันเหนื่อยไง
นี่แหละ แต่ทำดีกว่าบางทียังว่าเลยบางคนจะคิดทำเองทุกอย่างมันไม่ได้
เออ
แบ่งเขากินมั่งนี่เรื่องจริงนี่เรื่องจริง
<laughs> อันนี้รอบที่หนึ่ง
อ๋อรอบแรกเหรอ
เริ่ม
รอบแรก
เฮ้ยอาชีพนี้ใช้ได้นะอ้อย
ใช้ได้
ก็ปลูกใหม่ที่เดิม
ใช่ใช่
ต้องเว้นไหมต้องเว้นพักดินไหม
พัก
พัก
เพราะกลัวมันโรคมีโรคใช่ไหม
ใช่เก็บ
ใช่
เลยเว้ย
อันไหนสูงสุดประมาณ300 กว่ากิโลเก็บสองคนแฟนอ้อยกับแฟน
เก็บกี่โมงเลิกกี่โมง
เก็บซิมยาวเขาเรียกว่าอะไรนะ
ตีสี่
ตีสี่
ตีสี่เสร็จ6
โอ้โหขยันมากเลยตีสี่เสร็จกี่โมง
โมงเช้า 6 โมง ไม่เกิน7 โมงเสร็จ
โหแล้วแฟนไม่บ่น
ไม่วน
แสดงว่ารักกันดีเขาช่วยเหลือกัน คือกำลังมองว่าคนที่แถวแถวอะไรนะไม่ใช่ทะเลน้อยเรียกอะไรนะเนี่ย
ท่าสำเภา
ชัยบุรีท่าลำเภา
ท่าสำเภาชัยบุรีเป็นคนที่มีความสุขดูแล้วนะวิถีชีวิตเนี่ยแสดงไม่มีหนี้นะ
ไม่มี
โอ้โหดีจังแอน
ไม่มี
โอ้ยนี่ยกนิ้วให้เลยคนไม่มีหนี้นี่เป็นความสุขกระทบอะไรไหมตอนช่วงมีโควิดหรือมีบ้าง
กระทบเหรอ ตอนนั้น มีบ้าง
ก็ไม่เยอะ
เหรอ
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่เยอะ
แม่ค้าก็ยัง
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ทุกอย่าง
ไม่กระทบเท่าไหร่
ไม่กระทบมากสำหรับคนที่ทำอาชีพเกษตรนี่คือวิถีชีวิตนี่มาเจอกันบังเอิญเนี่ยมาเจอกันบังเอิญลุงไม่ได้นัดหมายไปถึงก็เอาเลยเรียกว่าจู่โจมเป็นดาราเลย
อ่า
<laughs> แต่ว่าดีนะเชื่อลุงอ่ะบางคนเขาไม่ให้ถ่ายหรอกเขากลัว ดีจังเลยอ้าวมีฝากหน่อยหนู อาชีพที่เราทำปัจจุบันเนี่ยนะมันดียังไงฝากข้อคิดคำคมหน่อยว่ามันเป็นอย่างไร
ก็เห็นนี่หนักมาก
ข้อคิดเช่น เกิดเป็นคนควรหมั่นขยันเอ่ยอะไรอย่างนี้
นั่นแล้วมันนั่นแล้ว
อ้าวหนูก็ฝากของหนูเองที่
เราพูดไม่เป็นแล้ว เราพูดไม่เป็นอ่ะแบบนั้น
ไม่เป็นอะไรก็พูดไปนะเอาคิดว่ายังไงในการดำเนินชีวิตเอางี้อยากจะฟังข้อคิดในการดำเนินชีวิตของแอนว่าหนูมีอะไรที่จะแบ่งปันให้คนอื่นที่ฟังหรือว่าดูไอเนี้ยหนูมีความสุขอย่างไรบอกหน่อย
เอาตามมึง
เอาแต่ละมึงเอาเสร็จแล้ว
ก็ <laughs>
เอาแล้วมึงเสร็จแล้ว
มีเวลาว่างให้ครอบครัว
มีแต่ว่าให้ครอบครัวอ่ะ
แล้วก็ แบบ อิสระในอาชีพที่เรารัก
อ๋อ
ในอาชีพเกษตรกรเนี่ยค่ะ
อ๋อนี่คือข้อคิดที่แอนคิดว่ามันเป็นเรื่องดีเนาะฝากไว้ของอ้อย
เหมือนกันเนี่ยนะ
คนนี้ใช้ลอกการบ้านอย่างเดียวเลย โอ้โห นี่สุดยอดที่สุดแล้วเนี่ย ลอกการบ้านอย่างเดียวเลยอ้าวเหมือนแอนเลยลอกการบ้านเลยอ้าวโอเค ลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับ คลิปนี้มาเที่ยวที่ชัยบุรีนะยกนิ้วสองนิ้วหน่อย สองนิ้วจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ